insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ชัชชาติเผย หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ชัดเจนราคาส่วนต่อขยายรถไฟฟ้าสายสีเขียวได้ ยันต้องจัดเก็บ แต่อยู่ระหว่างพิจารณาไม่ให้ตลอดทั้งสายเกินราคาเดิมที่ ห้าสิบเก้า บาท เชื่อไม่เกิดดราม่า เพราะทุกอย่างอยู่บนข้อเท็จจริง และต้องอธิบายให้ประชาชนเข้าใจ นายชัชชาติสิทธิพันธุ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร บอกถึงความชัดเจน ถึงเรื่องการหารือระหว่างบอร์ดบริษัทกรุงเทพธนาคม เค ที และบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัด หรือ บี ที เอส ซี เกี่ยวกับประเด็นรถไฟฟ้าสายสีเขียว ทั้งเรื่องสัมปทาน และการเก็บค่าโดยสารส่วนต่อขยายโดยระบุว่าการหารือครั้งล่าสุดในส่วนกรุงเทพมหานครต้องดูสองเรื่อง คือเรื่องแรกความสัมพันธ์ระหว่างกรุงเทพมหานครและ เค ที เป็นอย่างไร ที่สำคัญที่สุดจะดูว่าจะจัดการเรื่องหนี้อย่างไร จะจ่ายได้แค่ไหน สภากรุงเทพมหานครจะมองอย่างไร เพราะสุดท้ายสภากรุงเทพเป็นผู้อนุมัติ แต่ตอนนี้สภายังติดพิจารณางบประมาณอยู่ ส่วนเรื่องที่สองเป็นเรื่องการคิดราคาส่วนขยายส่วนที่สองขณะนี้สำนักจราจรและขนส่งของกรุงเทพมหานครอยู่ระหว่างทำเรื่องเหลือการคำนวณและประกาศราคาแต่ต้องใช้เวลาเพราะต้องใช้เวลาให้ทาง บี ที เอส ซี เตรียมตัวหนึ่งเดือน ส่วนเรื่องระหว่าง เค ที กับ บี ที เอส ซี ต้องไปคุยกัน ส่วน เค ที กับกรุงเทพต้องดูว่ามีความสัมพันธ์อย่างไร เพราะถ้ากรุงเทพจะเอาเงินไปจ่ายให้ เค ที ต้องมั่นใจว่าสัญญาถูกต้อง และได้รับการอนุมัติตามขั้นตอน ทางนี้คาดว่าการกำหนดราคาส่วนต่อขยายส่วนที่สองที่เรายังไม่ได้เก็บเงินจะได้ความชัดเจนในเดือนสิงหาคมนี้ ซึ่งราคาจะใช้ไปถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ในส่วนนี้ต้องรีบ เพราะกรุงเทพมหานครเสียค่าจ้างเดินรถ ปีละหลายพันล้านบาท แต่เราไม่ได้เก็บเงิน ทำให้เป็นหนี้สะสม ดังนั้นต้องหารายได้เข้ามา แต่ต้องคิดอย่างละเอียด ไม่อยากให้เป็นภาระพี่น้องประชาชน อย่างที่สภาองค์กรผู้บริโภคเรียกร้อง ไม่อยากให้เก็บเพิ่ม อยากให้เก็บที่ราคา สี่สิบสี่ บาท หรือราคาเดิมตลอดสาย ซึ่งคิดแล้วจะกระทบต่อรายได้ของกรุงเทพมหานคร ทำให้มีหนี้มากขึ้น ต้องหากรอบที่ไม่เกินราคาเดิมที่เคยกำหนดไว้ ห้ ห้าสิบเก้า จะคิดอย่างไร มีสูตรให้อยู่ น่าจะประกาศราคาได้ภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้ส่วนเรื่องกังวลว่าจะเกิดดราม่าหรือไม่ หากมีการจัดเก็บค่าโดยสารส่วนต่อขยาย นายชัชชาติบอกว่าต้องอธิบายให้ประชาชนเข้าใจว่าเราให้นั่งฟรี แต่กรุงเทพมหานครต้องเสียค่าใช้จ่าย ก็กลายเป็นว่าทุกคนในกรุงเทพมหานครต้องจ่ายค่าโดยสารในส่วนนี้อยู่ดี ถ้าไม่เก็บเลยจะเป็นหนี้ไปเรื่อยๆ แต่ละปีเป็นหนี้ สี่ถึงห้าพัน ล้านบาท ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ